สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์วันที่ 13 พฤศจิกายน 66 เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อากาศแดดค่ะ แดดแต่ว่าแฮงลมเนาะเฒ่า
ครับผม ลม
ลมว่อยๆ อยู่ค่ะ
ลมเย็น
พ่อใหญ่เพิ่นมอบข้าวค่ะท่านผู้ชม พู้นมอบข้าว มอบอันซุมติดอันกันแท้เนาะ
ครับ
ค่ะ เฮ็ดซอยกันล่ะค่ะท่านผู้ชม
งานฝีมือ
ค่ะ
งานฝีมือนะครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ลูกกะเฮ็ดซอยกันหมดสุคนหั่นล่ะค่ะ มีเวลาว่างกะไปเฮ็ดนอกเวลาปล่อยคลิปของนำเชียร์เนาะกับเก่ามาเชียร์ค่ะ อัดจังซี่ให้เบิ่งพี่น้องก็ว่า คือว่าไปเฮ็ดซอยเพิ่น พี่น้องบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เฮาก็ฟ้าวเฮ็ดซอยกันจังซี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก็มีเวลาแบ่งปันเวลาลูกก็เฮ็ดงาน บางเทื่อพ่อก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดของเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาค่ะ มาหานำเชียร์ มาทุกมื้อล่ะค่ะ อยู่นำกันค่ะ เฒ่า ต่อไปนี่หนูสิหลายเด้ เบิ่งจังซี่ ปูเด้บัดนี้ค่ะท่านผู้ชม ป๊าดไวค่ะ นี่เด้เฒ่า มีขวยแล้ว มีขวยแล้วค่ะท่านผู้ชม ปูบ่อึดอยู่นาเนาะ
ครับ
ค่ะ เบิ่งแน่
เดียวก็ได้หลายแล้วตอนนั้น
นี่อยู่นี่เนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
นี่ บ่อึดอยากอึดกินเนาะค่ะท่านผู้ชม อาหารบ้านเฮา เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นำเชียร์สิพานำเสนอตัวเลขหลักสิบและหลักหน่วย อาจารย์หรือว่าเซียนจอบหลอยเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้ฉายามาแบบนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นว่า นำเชียร์เอาเลขไปลงเนี่ย พ่อบ่ออกเสียงเด้อ ให้ตั้งฉายาว่าพ่อจอบหลอย หรือว่าอาจารย์จอบหลอย เซียนจอบหลอยเนาะ
ครับ
ค่ะ หลักสิบกับหลักหน่วยบน ถ้าเอาไปชุดเต็มมันเข้าทุกงวด เพิ่นว่าจังซี่ค่ะ แต่ว่าเลขมันวิ่นกันออกมามันได้หลาย ได้หลายในที่นี้ได้เก้าคู่พุ้นน่ะค่ะท่านผู้ชม เลขบ่ต้องกลับ นำเชียร์เลยว่าเลขเก้าคู่บ่ต้องกลับบนนี่ สำหรับนำเชียร์เนาะ
ครับ
กับพี่น้องแฟนคลับที่นำเชียร์เคยเห็นเพิ่นที่แฟนคลับนำเชียร์ที่ว่าเหนียวแน่นค่ะ เลขแต่ 20 คู่บ่ต้องกลับเพิ่นก็เอา
แม่นครับ
ถ้าพูดถึง
ครับ
นำเชียร์นี่ล่ะผู้หนึ่งก็เอาค่ะ ก็เลยได้ขอพ่อมาค่ะ เพิ่นก็เลยให้มา พี่น้องเบิ่งไปก่อน ถ้ามันโดนใจ พี่น้องจะค่อยเอาเด้อค่ะ ถ้าโดนใจ โอ้ ขอให้เข้าคือเพิ่นว่านี่แม่เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ เข้าแม่ โอ้ย วันที่ 20 ก็สิได้เอารถมาเกี่ยวแล้วค่ะ ปะ เฮาไปเบิ่งตัวเลขเนาะ ค่ะ คืนนี้เจอกันนะคะท่านผู้ชม เลขตัดออกจากหลักร้อยนำเชียร์ค่ะ โอ้ งวดว่าหันเข้าสามตัวติเถาะ
เข้าสามตัว
เข้าสามตัวค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คลิปต่อไป คลิปต่อไปพี่น้องเพิ่นก็ขอมาหลายเนาะ เพิ่นอยากเบิ่งเลขวิ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขวิ่ง
หกสำนัก
ค่ะ อันดับหนึ่งกับพี่ประกาย พี่ต้อย นำเชียร์ปกติเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ เข้าสามตัวเลยแก่ง
เนาะ
แม่น
ทีมงานตัว
โอ้ โทษทีครับ
ทีมงาน ทีมงานคนสวย <laughs> ไปก็อยากสวยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเล่นหัวแซวไป พร้อมกับตัวเลขล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่ คืนนี้เจอกันนะคะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกัน นำเชียร์เห็นนำอาจารย์ที่ดังๆ เพิ่นลงเป็นรูปเป็นหยัง เพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะท่านผู้ชม เลขเพิ่นก็หลาย จับคู่เนาะเฒ่า
ครับ
25 คู่ก็มี 20 คู่ก็มี 15 คู่ก็มีค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เลขเพิ่นก็เข้าดีดีค่ะ นี่ค่ะ อู้ แตกสามตัวเลยค่ะ คืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คืนนี้เจอกัน เอ้า คือหยิบยากแท้เนาะบัดนี้ เอาค่ะท่านผู้ชม เลขไม่ต้องกลับ ล่มแห้งค่ะ ชุดเต็มค่ะท่านผู้ชม ได้จักคู่ละเฒ่า
12
12 บ่ค่อยว่าเก้า โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์จอบหลอย งวดนี้เป็นงวดเปิดตัวค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเลขหลักสิบ มันมีทีละสาม หลักหน่วยมีทีละสี่ เพิ่นก็เลยแบบว่า ย้านมันเลขหลายเลยบ่อยากให้ งวดนี้นำเชียร์ขอค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยให้มา นี่ล่ะค่ะ ตัวมักเพิ่น เพิ่นมักสองเด้อค่ะ สองก็มาหลายสำนักอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม สองก็มาหลายสำนัก 24 25 26 27 ค่ะท่านผู้ชม เลขส้นพี่ต้อยก็จะมี 85 86 เนาะ
ครับ
84 บ่แม่น บ่แม่น บ่ได้ส้น ส้นสองคู่เนาะเฒ่า
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ เลขบ่ต้องกลับ มี 12 คู่ ถ้ากลับ ถ้าออกตัวกลับ ถือว่าเลขเพิ่นหลุดค่ะท่านผู้ชม เลขบนเด้อค่ะ เลขบน บางเทื่อน้ำเชียร์ลงให้พี่น้องเพิ่นก็ถามว่า บนหรือล่างน้ำเชียร์ เพิ่นบ่ได้อ่านแม่เฒ่า
ครับ อ่านได้ครับพี่น้อง
<laughs> เลขบนเด้อค่ะ เลขบนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ค่ะ เลขบนไม่ต้องกลับ งวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นให้ตัวเลขมาปล่อยทางช่อง ให้แฟนคลับเบิ่งเด้อค่ะ เลขบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ มี 12 คู่ค่ะ หลักสิบก็คือหลักสิบ หลักหน่วยก็คือหลักหน่วย
ครับ
เสนอเป็นเพียงแนวทาง เลขหลายก็จริงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลายบางเทื่อบ่อีหลีมันก็บ่ถืกค่ะ บ่อีหลีก็บ่ถืกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่น้องเพิ่นก็ว่าตามน้ำเชียร์มาบ่เคยถืกจักเทื่อ แต่ว่าก็ติดตามคือเก่า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ บางเทื่อมันก็เป็นดวงเป็นช่วงจังหวะเด้อค่ะท่านผู้ชม อันเพิ่นพากันถืก อันผู้เพิ่นว่าบ่เคยถืก เพิ่นก็บ่เอานำเขาเจ้าเนาะ
ครับ เป็นดวง
ค่ะ พี่ต้อยกับพี่ประกายก็ถืกจักว่าจักงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เรียงกันมา เรียงกันมา สี่คู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม บนล่าง พี่น้องก็บ่เอาค่ะ นี่ล่ะค่ะ แฟนคลับที่น้ำเชียร์เพิ่นหัวก็มาตามเพิ่นก็ได้ค่ะ ดวงคักๆ อีหลีค่ะท่านผู้ชม วงการนี้ขึ้นอยู่กับดวงค่ะ น้ำเชียร์เชียร์คักอีหลีค่ะ อันหนึ่งก็เชียร์นำแฟนคลับเด้อค่ะท่านผู้ชม ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ตะกี้บ่เคยเชียร์ดอกค่ะท่านผู้ชม ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ เนาะเฒ่า
ครับผม
ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ เอฟซีเพิ่นสอน แล้วก็เพิ่นมีประสบการณ์ คำว่ายิ่งให้ยิ่งได้นี่ค่ะ เก่ามาเชียร์ตะกี้กับน้ำเชียร์บ่เคยได้มาเฮ็ดอันแบบนี้ ยูทูบนี่เนาะ
ครับ
บัดนี้ก็บ่ได้ให้ผู้ใดอีหยังเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ พอมาเฮ็ดยูทูบบัดนี้ เอฟซีเพิ่นยิ่งให้ยิ่งได้ น้ำเชียร์ก็เลยเฮ็ดคือเพิ่น แม่นความเพิ่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ดวงล้วนๆ คลิปนี้ก็จะเป็นของอาจารย์จอบหลอยเด้อค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นเลขวิ่งมาแรงค่ะ เลขวิ่งมาแรงในขณะนี้เด้อค่ะ ในงวดนี้ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ